สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่ที่ติดตามช่องรถยนต์มือสองภาคใต้ครับคลิปนี้มีรถกระบะมือสองเข้าไร่เข้าสวนราคาถูกถูกสภาพดีๆมาให้รับชมกันครับใครที่ไม่มีรถกําลังหารถไว้ใช้งานคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกไว้พิจารณากันครับเป็นเจ้า닛สันฟอนเทียเครื่องดีเกียร์ดีไม่ไอไม่ดันแอร์นาวสัน่นช่วงล่างดีคัดซีสวยไม่ผูกไม่ดามไม่เป็นสนิมรถพร้อมใช้งานเข้าไร่เข้าสวนขนผักขนญ้า ขับทางไกลสบายครับภาษีปี65ขาดไม่เกินเล่มทะเบียนชุดโอนครบจะของขายราคา98,000บาทครับสนใจโทร088060165 9 8, 0 6, 0 5, รถอยู่จังหวัดสิงห์บุรีครับท่านใดที่อยู่ใกล้ไปดูรถทดลองขับพูดคุยต่อรองหน้างานดูก่อนได้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปหน้ากระผมจะหารถดีๆราคาถูกๆมาให้รับชมกันอีกเช่นเคยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคลิปหน้ากระผมจะหารถถูกถูกสภาพดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ